จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเพลิงไพรเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตประจำวันนี้นะคะ ปุพพาจริยาติอุจเร บิดามารดาเป็นบุรพาจารย์ของบุตร
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูกล้องวงจรปิดนะครับนาทีที่เกิดเหตุระเบิดรุนแรงครับบนเรือขนส่งสินค้าที่จอดเทียบท่าอยู่ในมณฑลเจ้อเจียงของจีนซึ่งเหตุระเบิดดังกล่าวส่งผลให้รู้สึกได้ถึงแรงกระแทกของคลื่นในบริเวณที่อยู่ห่างออกไปถึงหนึ่งกิโลเมตรขณะที่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เราจะลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ